เขาว่านแค่ขอบ
ได้อยู่
พูดเหมือนมันไม่ตรงเลย
ครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาลงหมายคลองแขกวังน้อยนะครับ วันนี้เหยื่อที่ใช้นี่ครับ ก็สูตรเดิมนะครับผม เดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผม สูตรเหยื่อ สูตรประหยัดนะครับผม นี่ครับ ก็จะเกี่ยวมันหมูกับเม็ดโฟมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ลองดูก่อนนะครับ ก็ส่วนมากไม้แรกผมก็จะเกี่ยว2แบบนะครับผมประมาณนี้ เพราะว่าเรามาลองดูก่อนว่าปลาจะกิน เม็ดโฟมหรือมันหมูดีกว่ากันนะครับผม ตอนนี้ 6:20 น.นะครับ เดี๋ยวเราไปทยอยลงเหยื่อกันเลยครับวันนี้ น้ำดีครับ น้ำสวยเลยครับวันนี้ จุดนี้ผมยังไม่เคยมานะครับผม ลองตามลุ้นกันดูครับ
ใช้เหยื่ออะไร
ครับได้ครับ
ครับสวัสดีครับผม
มายังครับ
ได้หรือยังคะนี่
ยังครับเพิ่งลงได้ชั่วโมงเงียบไปเลยครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ฝั่งนู้นเต็มเหรอครับ
ก็ไม่เต็มแล้วครับแต่ว่า
โอ้
ที่ได้มันไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็จะขยับไปข้างหน้า
ยังเงียบอยู่เลยครับน่าจะสาย
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ได้เยอะ
ยังแล้วยังไม่ได้ตัวเข้าเลย มาแล้วครับปลาตัวแรกเรา ไซส์2 นิ้วนะครับผม โอ้เล็กมากครับ เดี๋ยวเก็บใส่กระชังไว้ก่อนนะครับผม ตอนนี้เวลา 7:55 น.นะครับผม ผมก็ลงเหยื่อชุด2ไปแล้วครับ ก็ยังเงียบอยู่นะครับปลาเพิ่งได้มา แต้มแรกเมื่อกี้มาแค่แต้มเดียวนะครับผมก็เงียบเหมือนกันหมดนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพหมายไปเลยนะครับผมระหว่างที่ปลาเงียบๆอยู่นะครับ สภาพหน้าหมายก็ประมาณนี้น้ำไหลหน่อยๆนะครับผม แต่ก็ไม่แรงครับกำลังดีนะครับน้ำไหลประมาณนี้ นักตกปลาเยอะนะครับวันนี้ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ เยอะมากครับวันนี้ก็หมายนี้ก็มีร่มนะครับร่มต้นไม้ ที่จอดรถก็จอดสะดวกนะครับผม นี่ จอดลงได้สะดวกเลยนี่ครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับผม รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ก็วันนี้ผมก็พามาลงคลองแขกวังน้อยนะครับผมนี่ครับ ก็ตามน้าอาจมาครับวันนี้น้าอาจก็ลงข้างๆกันนี่นะครับผม นี่ <laughs> ก็กำลังเปลี่ยนเหยื่อเสร็จเหมือนกันนะครับ นี่ครับน้าอาจ
สวัสดีครับผม ครับยังเงียบอยู่เลยครับ <laughs> เดี๋ยวมาตามลุ้นไปด้วยกันนะครับผม
ครับ
รอดูสายน่าจะมีตัวอยู่นะครับผมเพราะว่ามีรอยนักตกปลามาลงอยู่ครับตรงนี้ครับ ครับผมตามลุ้นไปกันครับผม
ก็ยังเงียบกันหมดนะครับผมทุกคนก็นั่งรอลุ้นไปด้วยกันนะครับวันนี้ ตามลุ้นไปด้วยกันครับ ก็มุมกล้องก็จะ แคบๆหน่อยนะครับวันนี้เพราะว่ารถก็จอดชิดประมาณนี้เลยก็ แบ่งๆกันลงนะครับผมรถก็จะจอดชิดหน่อยชิด จุดที่เราลงหน้าเบ็ดนะครับ เพราะว่าถ้าไม่งั้นก็จะขวางนาๆท่านอื่นนะครับแล้วก็พยายาม แบ่งๆกันลงนะครับ หมายตกปลานี่ครับผมประมาณนี้ โอ้ย ไซส์2 นิ้วนะครับ โอ้โหยังเงียบอยู่นะครับผม ไม่อยู่แล้วปลาเล็ก
ปลาเล็กเหรอ
เอาอยู่
ที่สอง
น่าจะไซส์นี้นะมั้ง
ไซส์เล็กยัง
เนี่ยครับน่าจะมีแต่ไซส์นี้นะครับ แต่ก็หวังว่าจะมีมานะครับผมเดี๋ยวผมจะลองลงเหยื่ออีกชุดนะครับ ไปอัดเกี่ยวพี่เหรอ
ว่าอยู่ มีอาการอยู่เนี่ย ไม่เป็นไร ตี
เดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นก่อน ได้ไหม
มี
เดี๋ยว
มีอาการอยู่กันนะ
ตะเพียนนะครับเพิ่งตีเหยื่อลงไปนะครับผมเหยื่อยังไม่แตกเลย
มีได้ตีเท่าไหร่
ตีตรงนี้ดีกว่าเราคนนี้ขึ้น นอนเนี่ย โอ้โห
จริงเลยกินเนาะ
ไซส์นี้กินแล้วนอน
ใส่ตึงยังไง ไหนนั่นน่ะ คือมันคือหมู อยู่ไหน
อยู่หลังรถป่ะพี่
โอ้ย รอนานเลย โอ้ สวยอ่ะ
มาแล้วครับผมไซส์ที่รอคอยโอ้โหดีนะครับนาอัดวิ่งเร็วมากครับไปเอาสวิงมาให้ นาอัดนี่รู้เลยครับถ้าสายตึงแล้วมีไซส์แน่นอนนะครับผมไซส์สวย กินมันหมูนะครับผม นี่นะครับไซส์ นี่ครับผมฝ่ามือนะครับได้อยู่ครับไซส์นี้ สุดยอดครับ โอ้แต้ม
ได้อยู่ใส่สวยเยอะ
ตะเพียนนะครับผมอีกหนึ่งแต้มครับไซส์2เหมือนเดิมนะครับผม2 นิ้วไม่ใช่2 โลนะ
พันสายวะ
ทำไมตึงจังหนักจังพี่อัดจะวิ่งตึง
เฮ้ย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 
อุ้ยหลุด
เฮ้ยโอ้
โอ้โห
ยพันสายพี่จะบอกโยนพันสายกันนี้
พันเหรอ
พัน
ไม่พัน
ฮะ
โอ้โห
โอ้ยสายเดียวกันเลยอะ รู้เลยอะถ้าขึ้นอย่างเงี้ย
หนักมากตึงมือมากนะครับผมนะอัดวิ่งมาเอาสวิงแล้วครับเมื่อกี้ โอ้โหเสียดายครับ เหมือนจะเริ่มเข้านะครับปลาไซส์น่าจะเริ่มเข้าแล้วครับผม โอ้เสียดายครับขึ้นน้ำหน่อยนึงนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผม ตะเพียนนะครับผม ได้อยู่ครับไซส์นี้2 นิ้วหน่อยๆนะครับ
หายก่อนหัว
โอ้โดนอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ผมทิ้งก่อน จะเกี่ยวพันของพี่เปล่ารอบแก มาไหม
ฮะ อุ้ย โอ้ โห อันนี้ก็หย่อนนะกินนะ
เดี๋ยวคันนั้นเลยฮะ เฮ้ยกินน้ำเฮ้ยจริงไหม เฮ้ยมีลุ้นไหม
ฮะ เหมือนกินอยู่นานแล้วหลุดแล้วมั้ง
ฮะ ยิงไหม ดิ้นแรงอยู่ อ๋อสวยๆเอาดึงมายกมา ได้อยู่
อุ้ย ไซส์3 นิ้วนะครับโดนข้างแก้มมานะครับผมจะหลุดอยู่แล้วนะครับ ก็ สองคันนี้เดี๋ยวผมจะไม่ลงแล้วนะครับผม ตอนนี้ บ่ายโมง10 นาทีแล้วครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นอีก3คันครับลุ้นอีกหน่อยนะครับผมเพราะวันนี้ปลาเงียบมากนะครับกินห่างมากนะครับผม สวัสดีพี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับช่อง Tas Fishing นะครับผม ตอนนี้ก็ บ่ายโมง40 นาทีแล้วครับผมปลาวันนี้นะครับผมก็เงียบงั้นหมดนะครับผมจากที่ผม ถ่ายสภาพหมายให้ดูเมื่อเช้านะครับที่นักตกปลาเยอะนะครับก็กลับกันไป เกือบหมดแล้วครับ ก็เหลืออยู่ไม่กี่คนนะครับผมเพราะส่วนมากก็จะ นั่งกันจนถึงประมาณ10 โมงนะครับ ปลาเงียบมากนะครับวันนี้ก็เงียบกันทุกคนนะครับผม แล้วก็ที่มีได้ตัวก็จะเป็นส่วนมากจะไซส์เล็กนะครับ แต่ไซส์ใหญ่มีนะครับที่นี่ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจจะมาลอง ก็ น่ามาลองตกนะครับที่นี่เพราะว่าปลาไซส์ใหญ่มีแน่นอนนะครับผม เพราะผมได้มาแต้มหนึ่งแล้วก็หลุดไปแต้มหนึ่งนะครับ น่าก็ได้มานะครับไซส์สวย4 นิ้วกว่ากับ5 นิ้วนะครับปลาใหญ่มีครับผมแต่ปลาเล็กอาจจะเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวไปรับชมผลงานกันครับวันนี้ก็พอมีให้รับชมกันนะครับผม ถือว่ารอดแห้วไปครับคลิปนี้ กระชังติด กระชังติดเลย กระชังติดไม้แน่เลย
ครับมาอีกแต้มครับผม เกี่ยวมาสองขอนะผม ไซส์2 นิ้วหน่อยๆครับผมก็ ไปทำแดดเดียวได้ครับไปครับผมผ่าหลังได้ครับ
ผลงานวันนี้ <laughs> หัวจะรอดกระชังแล้ว ผลงานปลารวมนะครับผมนี่ครับ ก็ <laughs> เป็นไซส์ผ่าหลังได้นะครับ ก็ผมก็จะไม่ปล่อยนะครับก็เก็บกลับหมดเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าจะเอาไปทำแดดเดียวนะครับ ไซส์เล็กก็เอาไปทำผ่าหลังทำแดดเดียวนะครับผม นี่มีไซส์สวยมาแต้มหนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปหน้าผมจะไปตกปลาที่ไหนก็อย่าลืมคอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม